สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนวันนี้พบกับครูดีกับรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ วันนี้เรามาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนเรื่อง การแก้ปัญหาเบื้องต้นถ้าพร้อมแล้วตามครูมาเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเนี่ย ครูก็ มี กิจกรรมให้นักเรียนทำก่อนนะครับก็คือครูอยากให้นักเรียนเนี่ย เรียงลำดับขั้นตอนการกวาดใบไม้นั่นเองนะครับ สมมติว่านักเรียนอยู่บ้านเนี่ย คุณแม่ ให้นักเรียนกวาดขยะ นักเรียนจะมีวิธีการเรียงลำดับภาพที่ครูให้ต่อไปนี้อย่างไรนะครับ ครูให้เวลานักเรียน เลือกว่านักเรียนจะใช้อุปกรณ์ไหนก่อน นักเรียนคงจะเรียงลำดับขั้นตอนการกวาดใบไม้ ได้แล้วนะครับมาดูกันว่า นักเรียนได้เรียงลำดับขั้นตอนการกวาดใบไม้ เหมือนกับที่ครู จะเฉลยต่อไปนี้หรือไม่นะครับมาดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยครูจะ เลือก ไม้กวาดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะกวาดใบไม้เนี่ยหรือกวาดขยะเนี่ยเราก็ต้องมีอุปกรณ์นั่นก็คือไม้กวาดนั่นเองนะครับ อันที่สองก็คือครูจะเลือกกวาดขยะนะครับ อันที่สามเรากวาดขยะเสร็จแล้วเราก็กวาดเข้าโกยแล้วก็นำไปทิ้งนั่นเองนะครับ สุดท้าย ครูก็จะเอา อุปกรณ์หรือไม้กวาดทั้งหมดเนี่ย ไปเก็บให้เข้าที่นั่นเองนะครับนี่ก็คือการเรียงลำดับขั้นตอนนะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหาแรกกันเลยดีกว่านะครับ หนึ่งก็คือการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาต่างๆที่พบในชีวิตประจำวันเช่น ปัญหาการนอนตื่นสายปัญหาการเล่นกับเพื่อนปัญหาการเรียนและปัญหาการเล่นเกมนะครับ ครูมีสถานการณ์หนึ่งมาให้นักเรียนได้ดูและก็คิดตามนะครับ การเนี่ยนอนดึกและตื่นสายเป็นประจำจึงทำให้การเนี่ยไปโรงเรียนสายไม่ทันช่วงเวลาเข้าแถว และมักจะหลับในห้องเรียน การจะมีวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไร สมมติว่านักเรียนเนี่ยเป็นการนักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับ เรามาดูกระบวนการแก้ปัญหากระบวนการแก้ปัญหามีทั้งหมด4กระบวนการ กระบวนการแรก พิจารณาและทำความเข้าใจ การต้องพิจารณาว่า ปัญหาที่เขาตื่นสายและมักจะหลับในห้องเรียนเนี่ยคืออะไร กระบวนการที่2วางแผนและแก้ปัญหาการต้องวางแผนว่า เขาต้องทำยังไงเพื่อไม่ให้ตื่นสายและหลับในห้องเรียน เขาก็ต้องเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำและตื่นเช้ากระบวนการที่3ลงมือแก้ปัญหา ก้านจะลงมือปฏิบัติ ยังไง ก้านได้วางแผนไว้แล้ว ก็คือ ต้องเข้านอนแล้วก็ ตื่นเช้า และการจะใช้วิธีการยังไง ก็ต้องตั้งนาฬิกาปลุกหรือก็ให้แม่ปลุกในตอนเช้า กระบวนการสุดท้ายก็คือ ตรวจสอบผลการแก้ปัญหา หลังจากที่ก้านได้ใช้กระบวนการทั้ง3แล้ว มาตรวจสอบว่า กระบวนการ ที่เขาใช้เนี่ยมีผลลัพธ์หรือ ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการหรือไม่นะครับ ก็คือเขา จะไม่ตื่นสายแล้วก็ไม่หลับในห้องเรียน ปรากฏว่า ก้านไปโรงเรียนทันเวลา และไม่หลับในห้องเรียนนะครับ นี่ก็คือวิธีการหรือกระบวนการแก้ปัญหานะครับ 2. วิธีการแก้ปัญหา ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน จะใช้วิธีการแก้ไขปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะครับ จะมีการเปรียบเทียบ และการลองผิดลองถูก เรามาดูการเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ เป็นการพิจารณาเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ เพื่อให้เห็นลักษณะที่เหมือนกันและแตกต่างกันระหว่างสิ่งต่างๆเหล่านั้น มันจะมีความเหมือนและความต่างนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่1นะครับ ครูมีกล้วยและก็แตงโมนะครับ เรามาดูความเหมือน ของกล้วยและแตงโมกันก่อนนะครับ นักเรียนคิดว่า ความเหมือนของกล้วยและแตงโมนี่คืออะไรครับ นักเรียนลองคิดดูนะครับ เรามาดูเฉลยของความเหมือน ระหว่างกล้วยกับแตงโมกันนะครับ ความเหมือนของมันก็คือ มันเป็นผลไม้เหมือนกันนั่นเองนะครับ จากนั้นเรามาดูความแตกต่างของกล้วยและแตงโมนะครับ นักเรียนคิดว่าความแตกต่างของสองอย่างนี้ มันคืออะไร นักเรียนลองคิดดูนะครับ เรามาดูเฉลยของครูนะครับว่าความแตกต่างของกล้วยและแตงโมเนี่ย มัน เป็นแบบไหนนะครับ 1. รูปทรงผลไม้ 2. สีของผลไม้ 3. ลายของผลไม้ นักเรียนจะดูได้ว่ารูปทรงของแตงโมกับกล้วยเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ กล้วยจะมี ความยาวแตงโมเนี่ย จะมีความเป็นวงกลมนะครับ และสีเนี่ยก็จะต่างกัน กล้วยจะเป็นสีเหลือง แตงโมจะเป็นสีเขียว แล้วก็ลวดลายของมันก็จะแตกต่างกันเหมือนกันนะครับ ต่อมาเรามาดูตัวอย่างที่2กันนะครับ ครูจะมี2รูปภาพทั้งซ้ายและขวานะครับ ให้นักเรียนหาจุดต่างของภาพ จะมีอยู่ทั้งหมด5จุดนะครับ ครูจะแบ่งเป็น4ช่องให้นักเรียน ได้สังเกตดูง่ายๆนะครับ ให้นักเรียนดูแต่ละช่องแล้วก็สังเกตดูนะครับว่า จะมีจุดต่าง จุดไหนบ้างนะครับ ครูให้เวลานักเรียนหาเนี่ย1 นาทีนะครับ เริ่มหาได้เลยนะครับ หมดเวลาครับนักเรียน งั้นเรามาดูว่า จุดต่างที่นักเรียนหาเนี่ย มันจะตรงกับที่ครูได้กำหนดไว้หรือไม่นะครับ จุดแรกก็คือน้ำแข็งข้างบนนะครับ จะเป็นบ้านน้ำแข็งข้างบนนะครับ จุดที่2ก็คือ ก้อนน้ำแข็งนะครับ ข้างหลังเพนกวินนั่นเองนะครับ จุดที่3ก็คือก้อนเมฆนะครับ สังเกตว่าจะไม่มีก้อนเมฆอยู่ในฝั่งซ้ายมือนะครับ จุดที่4จะเป็นเพนกวินนะครับ ในรูปขวามือเนี่ยจะมีเพนกวินอยู่นะครับ ส่วนในรูปของซ้ายมือเนี่ยจะไม่มีเพนกวินนะครับ เรามาดูจุดต่างจุดที่5กันนะครับ นั่นก็คือเขี้ยวของ แมวน้ำนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน นักเรียน หาจุดต่างเหมือนครูไหมครับ ต่อมาเรามาดูการลองผิดลองถูกนะครับ การลองผิดลองถูกเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาโดยการทดลองทำซ้ำๆหลายๆ ครั้ง จนทำให้เราเรียนรู้และพบวิธีการแก้ไขปัญหานั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่1นะครับ ครูให้นักเรียนเนี่ยช่วยลากเส้นพาหนูน้อยหมวกแดงไปที่บ้านของคุณยายหน่อย นักเรียนดูภาพนะครับ หนูน้อยหมวกแดงเนี่ยอยู่ที่จุดเริ่มต้น และเส้นชัยเนี่ยก็คือบ้านของคุณยาย และจะมีเส้นทางอยู่หลายเส้นทางนะครับ นักเรียนจะเลือกไปเส้นทางไหนนะครับ นักเรียนจะไปซ้ายมือหรือว่าขวามือนะครับ โดยการที่นักเรียนจะพาหนูน้อยหมวกแดงไปบ้านคุณยายเนี่ย นักเรียน จะพบเจออุปสรรคต่างๆนะครับ ในแต่ละเส้นทาง นักเรียนคิดว่านักเรียนจะไปทางไหนครับ นักเรียนคิดได้เลยนะครับ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะไปทางไหนครับ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองผิดลองถูกไปก่อนนะครับ ว่าไปทางไหนถึงจะไปถึงบ้านคุณยายนะครับ และครูจะเฉลยให้ดูนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนจากที่นักเรียนได้ลองผิดลองถูก เส้นทางที่จะไปบ้านคุณยายเนี่ย นักเรียนคิดว่านักเรียนจะไปทางไหนครับ นักเรียนคิดเหมือนครูใช่ไหมครับก็คือไปทางซ้ายมือนั่นเองนะครับก็คือจะ ไม่มีอุปสรรคใดๆทั้งนั้นนะครับจะสังเกตได้ว่าถ้านักเรียนไปทางขวานักเรียนก็จะเจอ หมาป่าถ้าไปตรงกลางก็จะเจอหมูป่านั่นเองนะครับ เรามาดูการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับก็จะมีอยู่3นะครับ ก็คือการเขียนบอกเล่าการวาดภาพการใช้สัญลักษณ์ 1. การเขียนบอกเล่าแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา ครูจะยกตัวอย่างขั้นตอนการล้างจานนะครับ จะมีอยู่5ขั้นตอนนะครับสำหรับของครูเนี่ย ขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่1ก็คือเก็บรวบรวมจานอาหารที่อยู่บนโต๊ะ หลังจากที่เรากินเสร็จแล้ว 2. กวาดเศษอาหารทิ้งลงถังขยะ 3. ล้างจานด้วยน้ำยาล้างจาน 4. ล้างจานด้วยน้ำสะอาด 5. นำจานที่เราล้างด้วยน้ำสะอาดเนี่ย ไปพึ่งไว้ให้แห้งนะครับ ต่อมาเรามาดูการใช้ภาพหรือวาดภาพแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกก็เหมือน การเขียนด้วย ข้อความนะครับนักเรียนดูว่าเก็บรวบรวมจานอาหาร รูปในรูปเนี่ยเด็กหญิงกำลังเก็บจานอาหารที่อยู่บนโต๊ะอยู่นะครับ ลำดับที่2เด็กหญิงคนนี้เนี่ยก็ เอาเศษอาหารเนี่ยกวาดทิ้งลงถังขยะนะครับอันดับที่3เด็กหญิงคนนี้ ก็ นำจานเนี่ยไปล้างด้วยน้ำยาล้างจานแล้วก็ไปล้างด้วย น้ำสะอาด พอล้างเสร็จแล้วก็ไปผึ่งไว้ให้จานเนี่ยแห้ง ต่อมาเรามาดูการใช้สัญลักษณ์แสดงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหานะครับ โดยการเขียนผังงานที่มีลักษณะ ดังต่อไปนี้นะครับ นักเรียนดูลักษณะแรกนะครับก็คือสีเขียวก็คือการเริ่มต้นหรือสิ้นสุดนั่นเองนะครับ ลักษณะที่2เป็นสีน้ำเงินนะครับก็คือการดำเนินงาน ลักษณะที่3สีชมพูก็การตัดสินใจและก็ทิศทาง ขึ้นบนลงล่างและก็ซ้ายขวานะครับ แล้วก็สัญลักษณ์สุดท้ายก็คือจุดเชื่อมต่อนะครับก็คือจุดวงกลมนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างการเขียนผังงานนะครับ ของขั้นตอนการล้างจานนั่นเองนะครับ เริ่มต้น แล้วก็จะมีลูกศรชี้ลงไปข้างล่างนะครับ ก็คือเก็บรวบรวมจานอาหาร มีลูกศรชี้ลงไปข้างล่างอีกก็คือกวาดเศษอาหาร แล้วก็ลูกศรชี้ไปยังวงกลม แล้วก็จากวงกลมเนี่ยชี้ไปยังล้างจานด้วยน้ำยาล้างจาน จะสังเกตว่า พอลูกศรชี้ไปยัง เครื่องหมาย สีชมพูเนี่ย อาจจะมีลูกศรชี้ขึ้นไปที่จุดเชื่อมต่อหรือวงกลมนั่นเองนะครับ มันจะสื่อว่าถ้าเราล้างจานด้วยน้ำยาล้างจาน สะอาดหรือไม่สะอาดนะครับ ถ้าไม่สะอาดลูกศรก็ จะบอกว่าไม่ใช่ มันก็วนไปที่จุดวงกลมใหม่เพื่อ อะไรครับนักเรียน เพื่อที่จะใช้น้ำยาล้างจานใหม่อีกครั้ง ถ้าสะอาดแล้วเนี่ยเราใช้น้ำยาล้างจานล้างจานจนสะอาดแล้ว มันก็จะชี้ไปยังเครื่องหมายว่าใช่ แล้วก็นำจานเนี่ย ล้างจานด้วยน้ำสะอาด แล้วก็นำจานไปผึ่งไว้ให้แห้ง แล้วก็สิ้นสุดการทำงานนั่นเองนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างการเขียนผังงานของขั้นตอนการ ล้างจานนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายก็คือ ขั้นตอนการแต่งกายมาโรงเรียนนั่นเองนะครับ เริ่มต้นก็ จะตื่นนอน แล้วก็ลูกศรชี้ลงข้างล่างก็คืออาบน้ำ แต่งตัวรับประทานอาหาร แล้วก็ไปโรงเรียนนั่นเองนะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าเราสิ้นสุดการทำงานแล้วเนี่ย เราจะต้องใช้เครื่อง สัญลักษณ์สีเขียวเพื่อสิ้นสุดการทำงานนั่นเองนะครับ เพื่อบ่งบอกว่าเราได้สิ้นสุดการทำงานแล้วนะ เรามาสรุป เรื่องการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นกันนะครับ ก็คือการแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยต้องใช้ทักษะการคิดเชิงคำนวณ มาดำเนินการแก้ไขปัญหา เช่นการแยกปัญหาออกเป็นส่วนๆและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา จากนั้นเรียงลำดับขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหาจะช่วยทำให้ เราลงมือแก้ไขปัญหาได้ง่ายยิ่งขึ้น และ ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน นักเรียนพอจะเข้าใจที่ครูสอนไหมครับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ